นะคะทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะได้มีการมอบกิจกรรมร่วมส่งมอบบ้านห้วยขาบที่จังหวัดน่านหลังจากย้ายหมู่บ้านค่ะเนื่องจากเกิดเหตุดินถล่มเมื่อปี 2561 ที่ผ่านมาค่ะ นายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานส่งมอบบ้านห้วยขาบโดยมีนายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้ร่วมพิธีค่ะสืบเนื่องจากนะคะเหตุการณ์ดินโคลนถล่มเมื่อเดือนกรกฎาคม 2561 ที่ผ่านมาจึงทำให้บ้านเรือนของประชาชนค่ะถูกดินถล่มพังทลายมีผู้เสียชีวิตไปถึง 8 รายด้วยกันทางรัฐบาลเองจึงได้มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างบ้านพักถาวรค่ะนั่นคือบ้านห้วยขาบจำนวน 60 หลังคาเรือนได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะคะจากทางบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจำนวน 22.5 ล้านบาทค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีหน่วยงานราชการ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปาส่วนภูมิภาค แล้วก็อบต.ดงพญานะครับ ก็ร่วมสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ระบบสาธารณูปโภค แล้วก็การประกอบอาชีพของประชาชนนะครับ รวมถึงการเตรียมความพร้อมในเรื่องของทักษะ และแผนในการรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ